ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับผัดเผ็ดหมูป่าแบบป่าแท้ๆนะครับ ใส่ใบยี่หร่านะครับ สวัสดีครับ ไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ก่อนที่เพื่อนๆนะครับจะไปดูสูตรแล้วก็วิธีทำนะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้เพื่อนๆในทุกวันพุธศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับว่าคลิปหน้าอยากให้ผมทำเมนูอะไร หรือว่าอยากผมบอกเทคนิคในการเข้าครัวอะไรนะครับสำหรับสูตรแบบละเอียดนะครับผมจะใส่ไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนะครับหรือว่าในคำอธิบายใต้คลิปนะครับหรือว่าในคำอธิบายของคลิปนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับหรือหากเพื่อนๆนะครับค้นหาสูตรอาหารไม่เจอจริงๆนะครับหรือว่าอยากสอบถามปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการเข้าครัวนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่เพจ Facebook นะครับครัวบ้านสวนทวีแล้วก็ inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกคำถามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่การทำกัน ไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมก่อนนะครับตัวแรกนะครับก็จะเป็นพริกแกงเผ็ดนะครับตัวนี้เนี่ยผมตำพริกเพิ่มลงไป สองถึงสาม เม็ดนะครับถ้าใครไม่ชอบกินเผ็ดนะครับก็ ไม่ต้องใส่นะครับใส่แค่พริกแกงเผ็ดอย่างเดียวก็พอนะครับถัดมานะครับเป็นเคล็ดลับของที่บ้านผมเลยนะครับก็จะคือก็คือจะใส่ใบยี่หร่านะครับแทนใบโหระพานะครับ นะเป็นสูตรแบบ ผัดเผ็ดแบบป่าๆแท้ๆนะครับใส่ใบใบยี่หร่าลงไปเนี่ยก็จะทำให้มีกลิ่นหอมมีความเผ็ดร้อนนะครับดับคาวตัวหมูป่าได้ดีนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นหมูป่าแท้นะครับวิธีการเลือกหมูป่าแท้นะครับก็คือให้ดู ที่ตัวหนังนะครับตัวหนังเนี่ยจะมีความ บางไม่หนาจนเกินไปนะครับแล้วก็ ขนเนี่ยหนึ่งรูนะครับมันจะมีสามเส้นนะครับ นะ คือถ้าเป็นสามรูนึงมีสามเส้นแบบนี้เนี่ยคือหมูป่าแท้แล้วก็หมูป่าแท้นะครับจะมีไขมันน้อยนะครับ เนี่ยมีเนื้อเยอะนะครับแบบนี้ เห็นไหมมีหนังมีไขมันแล้วก็มีเนื้อเลยนะครับไขมันจะไม่เยอะนะครับนะแล้วก็ถ้าบางทีเนี่ย มันอาจจะมีความเหนียวนะครับถ้าเป็นหมูป่าแก่มากๆแต่สมัยนี้อาจจะหาหมูป่าแก่ได้ยากนะครับอาจจะเป็นหมูป่าหนุ่มๆนะครับก็คือหนังเนี่ยจะไม่เหนียวมากก็ไม่จำเป็นต้องนำไปเคี่ยวนะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆซื้อมานะครับลองดูเนี่ยเวลาหั่นมันรู้สึกเหนียวนะครับก็ นำไปต้มกับตัว หางกะทินะครับจนกว่ามันจะนุ่มนะครับ นะแล้วค่อยเอามาผัดกันนะครับแต่อันเนี้ยของผมเนี่ยคือลองหั่นแล้วครับคือไม่เหนียวเลยก็คือไม่จำเป็นต้องเคี่ยวนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นพริกไทยอ่อนนะครับ พริกชี้ฟ้าเหลืองซอยนะครับใบมะกรูดเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมนะครับ กระชายซอยแล้วก็ หัวกะทิเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันแล้วจากตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยนะครับ จากนั้นก็หรี่ไฟเหลือไฟปานกลางนะครับ รอให้กระทะร้อนนะครับ แล้วก็ใส่พริกแกงนะครับลงไป จากนั้นก็ค่อยๆผัดพริกแกงนะครับ ให้มันมีกลิ่นหอมนะครับ โดยสูตรของผมนะครับ จะค่อยๆเติมกะทิลงไปนะครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะครับ พอกะทิมันจะมีกลิ่นหอมเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ใส่น้ำนะครับลงไป นิดเดียวนะครับ เพราะว่าผมไม่ต้องการให้มันมันมากนะครับ แล้วก็ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าพริกแกงมันจะหอมนะครับ แล้วก็สุกดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราผัดพริกแกงไม่สุกนะครับ มันจะทำให้ตัวพริกแกงของเรานะครับ มีความขมนะครับ แล้วก็ไม่อร่อยนะครับ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะครับ เติมน้ำนะครับ สลับกับ กะทินะครับ ลงไปเรื่อยๆ เราจะไม่ให้พริกแกงมันมีกลิ่นกะทิมากเกินไปนะครับ เพราะว่า มันจะไปกลบกลิ่นของพริกแกงนะครับ เราใส่นิดเดียวนะครับ ให้แค่มันมี กลิ่นหอมนวลๆนะครับ ของกะทิแค่ เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ พอใส่ไป พอมันแห้งก็ ค่อยๆเติมไปนะครับ แล้วก็เติมน้ำสลับไปเรื่อยๆนะครับ พอพริกแกงของเราเริ่มมีกลิ่นหอมนะครับ ผมก็ใส่หมูป่าลงไปเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็เปิดไฟแรงได้แล้วนะครับ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะครับ ละลายพริกแกงนะครับ เราจะแบบไม่ใส่ ให้มันมันมากนะครับ เนื่องจาก สมัยก่อนเนี่ยบางทีเข้าไปในป่าหาหมูป่าได้นะครับ มัน ไม่มีน้ำมันนะครับ นะ ก็จะทำประมาณนี้นะครับ ค่อยๆนะครับ ผัดไปเรื่อยๆ จากนั้นก็เติม กระชายซอยนะครับ ลงไปครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ อันนี้ผมยังไม่ใส่ทั้งหมดนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยใบมะกรูดนะครับ ฉีกแล้วก็ ใส่ลงไปเลย ยียีมันเล็กน้อยนะครับ จากนั้นก็ให้เติมน้ำปลานะครับ ขั้นตอนนี้ให้ลองชิมพริกแกงดูก่อนนะครับ ว่าพริกแกงเค็มไหมนะครับ โรยลงไปขอบๆนะครับ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะเติมน้ำลงไปอีกหน่อยนะครับ แต่ถ้าใครชอบมันๆนะครับ ก็คือเติมลงไปได้นะครับสำหรับตัวน้ำมันนะครับ นะมันจะมีความมันเงาเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเติมให้ดู เติมนิดหน่อย เดี๋ยวผัดไปเรื่อยๆมันก็จะมีความ มันๆเงาๆนะครับ นี่ผัดให้ตัวหมูป่ามันสุกนะครับ แล้วก็พริกแกงเนี่ยเข้าไปในเนื้อหมูป่านิดหน่อยนะครับ พอหมูป่าเริ่มสุกนะครับ ผมก็จะเติม พริกไทยอ่อนนะครับ กับตัวพริกชี้ฟ้าลงไปนะครับ ตามด้วยผงปรุงรสนะครับ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ได้นะครับ แล้วก็น้ำตาลนะครับเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะหวานเกินไปนะครับ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ตามด้วยกระชายที่เหลือนะครับ แล้วก็คั่วๆเล็กน้อยนะครับ ตามด้วยใบยี่หร่านะครับ เป็นอย่างสุดท้ายก็ขยำขยำนิดหน่อยนะครับ ใส่ลงไปเลย ผมสุดที่ว่าผมก็จะแบบ แห้งๆแบบนี้นะครับนะ คือไม่มันมากนะครับ แล้วก็แบบแห้งๆเลย แบบ ป่าๆแท้ๆนะครับนะ อย่างนี้เลย แห้งๆนะครับ คั่วๆหน่อย หอมมากนะครับ พอใส่ใบยี่หร่าไปแล้ว ก็ จะได้ประมาณนี้นะครับ ปิดไฟได้เลย สังเกตว่ามันจะแห้งๆนะครับแล้วก็ ไม่มันนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับผัดเผ็ดหมูป่าแบบป่าแท้ๆนะครับใส่ใบยี่หร่านะครับ กลิ่นหอมมากๆนะครับสูตรนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันจะไม่ค่อยมีความมันนะครับแต่ว่า ความเผ็ดร้อนเนี่ย มาเต็มแน่นอนนะครับ ผมชิมให้ดู นะ กลิ่นหอมมากๆนะครับ จะเป็นกลิ่นพริกแกงนะครับผสมกับกะทิอ่อนๆนะครับแล้วก็เครื่องสมุนไพรหอมมากๆ คืออยากให้ได้กลิ่นมากๆเดี๋ยวผมลองชิมรสชาติแล้วจะบอกให้ดูนะครับว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะครับ อืม ตัวนี้เนี่ยรสชาตินะครับ จะออกไปทางเค็มนะครับมีความ หวานนิดเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่า ผมตัดพริก ผมตัดน้ำตาลลงไปแค่นิดเดียวนะครับเพื่อให้มันมีรสชาติที่ กลมกล่อมนะครับการผัดพริกแบบนี้ต้องระวังนะครับเนื่องจากพริกแกงสมัยเนี้ย จะใส่เกลือลงไปด้วยนะครับทำให้ พริกแกงบางทีมันจะมีความเค็มอยู่แล้วถ้าเราปรุงน้ำปลาเยอะเกินไปเนี่ยมันทำให้ เค็มจัดนะครับแล้วก็แก้ยากแต่สำหรับของผมเนี่ย คือพอดีเพราะว่าผมใช้พริกแกงเจ้าประจำนะครับแล้วก็ลองชิมรสชาติพริกแกงก่อนผัดนะครับ ตัวหมูป่านะครับที่ผมซื้อมานะครับไม่มีความเหนียวนะครับมีความนุ่มด้วยซ้ำนะครับน่าจะเป็น หมูกะน่าจะเป็นหมูป่าที่ไม่แก่มากนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ได้หมูป่าแก่มาก็แนะนำให้นำไปเคี่ยวกับหางกะทิสักครู่หนึ่งนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบนาทีก่อนนำมาผัดนะครับ ยังไงก็ลองไปทำดูนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ